โอ้โห ฝั่งตรงข้ามนี่คือแบบ full team ฟิลิปปินส์ปะเนี่ย มาสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราจะเล่นเซต full damage ของตัว Sun Ce กันนั่นเองนะครับผมเราจะเน้นไปที่ damage หนักๆไปเลย ส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็สับเปลี่ยนได้ช่วง late game เนาะอาคาน่าเจาะเกาะร้อยนะครับผมกลายพันธุ์สิบเม็ดลบหลีกสิบเม็ดนะครับเนตอินซีอีกสิบเม็ด stat รวมๆก็คือเจาะเกาะหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับส่วน skill พิเศษเนี่ยผมก็จะเล่นเป็น flicker เนาะส่วนใหญ่จะเล่นเป็น stun กันนะครับผมแต่ผมมองว่า flicker หา kill ง่ายกว่า stun นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Sun Ce จะแรงจริงหรือเปล่า ถ้าได้เป็น full damage ใน rank ร้อยดาวที่ ยี่สิบ ใครที่สนใจผมขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุดในตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สามแสน คน สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง MonEl นำไปใช้ส่วนลดเพิ่มได้อีก เปย์คุ้ม เปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้โค้ด MonEl กันเยอะๆนะครับผมพ่อมดจะได้สปอนผมต่อยาวๆ เข้าสู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมา ซึ่งตอนนี้เนี่ยฝั่งเราประกอบไปด้วยตัวของลูน่ายาเลีย ไมเชนุย แล้วก็ตัวของหัวอี้ และก็ Sun Ce นะครับ มีตัวโกงอยู่ทั้งหมด สาม ตัวเนาะ มีลูน่า ยาเลีย แล้วก็ไมเชนุยนะครับผม ส่วนฝั่งตรงข้ามก็มีเทพเหยาด้วยนะ มาดูกันว่าตี้ฟิลิปปินส์เนี่ยจะชนไหวกับเราไหมนะครับผม ซึ่งผมต้องเจอกับตัวของเมเน่นะ เดี๋ยวรอมันเสีย skill ก่อนนะครับ ปุ๊บ งัด งัดเลย โอ้โห เราก็แรงอยู่นะ อุ๊ย แต่ว่ามันสอง มันสองก่อนนะทุกคน ซึ่งเวลาผมเล่น Sun Ce เนี่ยผมชอบอัพ skill สองนะ จริงๆจะอัพเป็น skill หนึ่งก็ได้นะครับ น่าจะเคลียร์ wave ชุดเดียวเร็วกว่าด้วยนะครับ แต่แล้วแต่คนเลย หนึ่งหรือสองก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นช่วง late ๆขึ้นไปเนี่ยก็แนะนำให้อัพสองขึ้นไปเนาะ ขอตัวกลับเกาะแล้วกัน โดนในตัวของเมเน่ชุดเดียวอะ เหลืออยู่ สองสามหลอด มันเตะแรงมากนะครับผม เวลาชนเลนกับตัวของเมเน่เนี่ยไม่ต้องไปเปิดใส่มันก่อนเลยนะครับ ไม่จำเป็นนะ เพราะว่าตัวเมเน่มันถ้าบางเราไม่มีทางรู้เลยว่าฝั่งตรงข้ามเล่นเป็นไหมนะครับผม เพราะว่ามันสามารถใช้ skill สองหลบเราได้เนาะ ถ้าเจอช่ำๆเข้าไปนี่คือพอมันหลบสองปุ๊บมันใส่เข่าเรารัวๆเลยนะครับ อีกอย่างนึงเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยเราเล่นเป็นเซต full damage นะครับผมไม่จำเป็นต้องไปยืนวัดสุดๆ เราปล่อย skill ไปตุ้มๆตั้มๆออกครับผม เน้นปล่อย skill แล้วก็ปิดงานนะครับเกมนี้เนาะ เป็นเกมเร็วนะครับ เราจะไม่ยื้อถึง late เนาะว่าทีมนี้ไม่มีตัวยืนแน่นอนนะครับ แต่ว่าน่าจะเล่นได้เนาะลูน่าน่าจะเล่นเป็นเซตเวท เซตเวทตัวของป้องกันนะครับ มาเดี๋ยวเราลงไปเติมล่างเลยแล้วกัน อ่า เมเน่น่าจะลงมาตามเหมือนกันนะ แต่ว่าทีมเราลงไป standby รอแล้วนะครับผม เราจะได้ตัวไหนแล้วกัน โอ้โหเลือดน้อยๆทั้งนั้นเลย แล้วเหย่ามารับ damage แบบนี้ก็ปิดงาน shutdown เป็นตัวแรกครับผม first blood shutdown เลยล่ะ first blood เฮ้ย โลหิตแรกครับผม เก็บ speed ก่อน เดี๋ยววนกลับไปวนครับ เรามี flicker นะปึ๊บ งัดทุบสองทุบสามโอ้โหแล้ว damage ไม่พอปิด แล้วไม่มีใครซับเลยเหรอ โอ้โห เมื่อกี้คือยกสามตัวเลยนะนะ เอาแล้วเมเน่ฟิกเข้ามาแบบนี้ต้องหนีครับผม ดีมันไม่ใส่สุดวะแล้วไม้ชุนอีกครับผมว่ายังไง จะหนึ่งสามเลยไหม ปึ๊บฟิกเกอร์กิ้งไปงัดสามแล้วโอ้โหแล้วโลมันซับรัวไง เมเน่เรามา เตะรัวๆเลยเว้ย มา ได้มาสอง kill นะครับถือว่าเป็นช่วงต้นเกมที่ทำได้สวย คือเราเอาเป็น full damage มาเนาะแล้วก็อาคาน่านี่คือแบบเจาะร้อยเลยนะครับมันเลยเล่นง่าย อย่างที่ผมบอกนะครับว่า flicker เนี่ยมันเล่นง่ายมันหา kill ง่ายกว่า stun นะครับซึ่ง stun เนี่ยเราต้องรอ ultimate มันถึงตัวก่อนนะมันถึงจะช็อตได้นะ ไอเมเน่ก็ขยันเตะอย่างเลย มันน่าจะตี creep เล็กแล้วเปล่าเข้าพุ่มแป๊บมันไม่ตีอยู่ทุกคน <laughs> มันดักเตะผมนี่เอง มาเราไม่จำเป็นต้องไปยืนสู้กับมันนะครับหรือว่าปล่อย skill ใส่มันก็ไม่จำเป็นนะถ้าทีมไม่มาเติมนะ เพราะว่าตัวเมเน่เนี่ยมันสองหลบได้ตลอดนะครับโอเคไม้ชุนี่ขึ้นมาเหมือนจะขึ้นมาเล่นกับเรานะครับ เดี๋ยวเรารับไม้ชุนี่แล้วก็ไปล่างเลยแล้วกัน โอเคปล่อยเมเน่มันเหงาอยู่เลนบน ไอตัวหลุงเมื่อกี้พี่เห็นหนูนะจ๊ะเอานี่โอ้โห ถึงกับ ultimate หนีนะครับถือว่าเราซื้อ ultimate ได้เนาะ เดี๋ยวผมต้องอย่าเพิ่งถอยไกลนะครับต้องรอรับ mage ด้วย มา โอ้แล้วเมเน่ลงมาดักผมแต่มันไม่สนใจผมมันลงไปเลือกลูน่าครับผม จะรอดไหม ไม่มีใครสนใจยาเลียเลยเหรอ ยาเลียรอดปะ โอ้โหยาเลียไม่รอดครับผมแล้วฝั่งตรงข้าม พยายามจะเอาก๊อตนะไอ้มังกรนะครับงั้นผมแตกกลางก่อนแล้วกัน พี่กลางไม่แรงเลยวะ หรือว่าไปเติมดีวะเนี่ยคีบจะหมดแล้วโอเคผมไปเติมดีกว่าแล้วกัน ultimate ผมอีกสี่วินะครับผม รอ flicker โยกอีกหนึ่งรอบโอ้โหแล้วเมเน่มันหลบได้เหมือนเคยเลย ultimate ยัดโลมันก่อนแล้วกันโป้ไปหนึ่งทีแล้ว skill รีไม่ทันแล้วโดนตันอีก อืออย่าเพิ่งฮิวอย่าเพิ่งฮิวโอ้โหแล้วเพื่อนมาเติมสามสี่ตัว <laughs> รู้งี้ไปเติมเพื่อนแต่แรกดีกว่าไม่น่าตีป้อมเลยรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะ รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ เลนกลางเนี่ยครับผมมาเดี๋ยวเราไปรับตัวของไมชิโร่นี่ต่อนะครับเลนบนไอ้ลูน่ามันเคลียร์ไปแล้วผมไม่ได้จะทิ่มตัวของอีซิงนะ เราจะรับไปต่อยเลนล่างต่อครับผม นี่ไงวนครับผมงานวนและไอ้หลุงไม่มี ultimate ครับผมรอบนี้เรียบร้อย รอบเมื่อกี้นี่ถือว่าซื้อ skill รอบสองนี่คือไม่มี skill หนีนะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่งเรามากับไมชิโร่นี่คืองัดรัวๆนะครับงัดทั้งงัดทั้งงัด มาในป้อมล่างนะครับผม ลูน่ายังคงอยู่ป้อมบนอยู่นะครับก็ไปแบ่งกันเล่นไป ถ้าป่าอยู่บนเราก็ลงมาล่างนะครับเพราะว่าบนไม่มีไฟเนาะมันเพิ่งเก็บตัวของเมเน่ไปนะ ultimate เราอีกสิบวินะครับผมซึ่งผมเล่นเป็นรองเท้าต้านทานสถานะตั้งแต่ต้นเกมเลยหรือใครจะออกเป็นรองเท้าลด cooldown ตั้งแต่แรกก็ได้นะครับเอาไว้เร่ง cooldown ของ ultimate เนาะ ปุ๊บเก็บงานครับผมโอ้โหแล้วติดต่ออะไรวะเนี่ยเอาโดนต่อเหรอ โอเคมันต้องวนกลับมาแหละมันต้องวนกลับมาแหละตัวที่สี่ คือไอ้ไม้เชโรนี่มันวิ่งเร็วกว่าไอ้เหยานะ มันแค่กดตีปกติก็กิ้งไปได้เรื่อยๆนะครับ ป้อมบนนี้น่าจะได้ ได้อีกป้อมหนึ่งนะ เอาโหแล้วเมเน่มันลงไปเอาป้อมล่างเรา ปึ๊บ เหมือน mage กับ roam มันจะมากันเรานะ อ่านี่ไง เดี๋ยวเรา ultimate แล้วก็ไปยัดตัวของ carry มันต่อแล้วกันนะครับ ปึ๊บวนวนแป๊บหาไอตัวหลุงนะ ไอหลุงอยู่ไหนจ๊ะ โอ้โห แล้วเจอเมเน่ครับผมชนตอนละสองหนึ่งจังหวะนี้ลุงเข้าไปนะผมแล้วเมเน่ยัด ultimate เปิดปุ๊บ แต่ว่าไม่รอดว่ะ โอ้โห มันก็จะแตกเหมือนกันแต่ว่าทีมมันมาซับเร็วกว่านะ เราเสียไม้ชิโรนี่นะครับผม ผมมี flicker นะ เดี๋ยว flick หนึ่งทุบเลย เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามที่เลือกที่จะถอยวะ เพราะงั้นแล้วก็ อุ๊ยไลแมนเด้ง เหมือนรู้ว่าเราหิวอะ <laughs> เอ้ยขออนุญาตกลับก่อนนะครับผมเลือดน้อย มา เดี๋ยวเราพาไม้ชิโรนี่ไปแก้มือเมเน่กัน แต่ว่านัวกันที่เลนกลางแบบนี้ต้องอ้อมครับผมปึ๊บ ปิดงานไอ้หลุงต่อเลย กัก ultimate เหรอ กัก ultimate เหรอ เจอทะลุกำแพงไปดิ คือส่วนตัวเรา ไม่มี skin ใหม่นะครับ crossover มังงะเนาะ แต่ว่าเรามี skin ไซเบอร์ cyberpunk <laughs> คือช่องเรายังเล็กอยู่นะครับผมไม่สามารถแบบที่จะควักงบอันน้อยนิดของเรามาซื้อทุก skin ให้ผู้ชมดูได้นะ แต่ว่าเราจะเล่นไปเท่าที่มีนะครับ มา เดี๋ยวลงไปเคลียร์ wave ล่างก่อนแล้วกัน ไอเมเน่น่าจะเคลียร์เสร็จละ งั้นลงไปป้อมอีกอันหนึ่งแล้วกัน เราเติมเพื่อนเร็วอยู่แหละ เรามีตัวของอ่าเทอร์โบนะครับ ไปยัดตีไปก่อน ซึ่ง skin ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็สามารถเอาคูปองเวลานะครับที่เกมมันแจกให้เป็นช่วงๆเนาะหรือใครที่เปิดกล่อง skin ได้ซ้ำนะครับผมพวกสามแปดแปดเนาะก็เก็บสะสมไปให้ได้ถึง พันห้าร้อย เศษนะครับมันก็แลกได้นะตัวตัวผมแลกไปหลาย skin แล้วนะครับมารอทีมเลยแล้วไม้ตัวนี้เกาะไหมไม่เกาะแบบนี้ก็ทุบเข้าเลยในเลยนะครับผมแล้วอีซิงอมตะไม่รอดนะจ๊ะโอ้ยออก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 เก็บ flicker ไว้ก่อน ยาเลียเกาะพี่ดิเอ้ยไอ้หลุงครับผมเดี๋ยวทุบมันได้ปะปึ๊บทุบ โดนทอร์นาโดมันผลักออกเฉยเลย ทีมเราเสียลูน่านะฝั่งตรงข้ามเสียอีซิงนะครับ ไอหัวอี้ไม่ค่อยมาอยู่กับทีมเลยเว้ย หัวอี้ไปเล่นล่างคนเดียวทำไมอ่ะทำไมไม่มาอยู่กับทีมล่ะครับ เดี๋ยวก็โดนเมเนเตะล่วงหรอก เราจะดักพุ่มนี้นะครับโอเคทีมเราขึ้นมาออกันแล้ว รวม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  assemble assemble เอาละ carry ไปไหนอ่ะเอา carry ขึ้นบนปุ๊บงัดไอตัวเหยาก่อนเลยแล้วเมเน่มาทุบจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมเป็นเราฮะ ที่โดนเตะล่วงไป แล้วเสียยาเลียอีกหนึ่งแล้วหัวอี้อยู่บน เอ้ยทำไมไม่มารวมมาตะกี้ก็อยู่ล่างคนเดียวตอนนี้อยู่บนคนเดียวอีก หัวอี้ครับ มาครับผม สกอร์คือแบบสูสีมากนะ เหมือนผมจะมี kill รัวๆแต่สกอร์มันคือ สิบต่อสิบอะ ลันนัวกันที่ God Slayer นะครับผมฝั่งตรงข้ามเสียไปสองนะ แล้วเมเน่โอ้ย มัวแต่ดูนะครับติดเลย โอเค ฝั่งตรงข้ามเสียสามนะครับ กลับไปรีอีกสองเนาะงั้นเราเอาตัวของ God Slayer เลยกัน แล้วหัวอี้มันลงไปกลางอีกแก เพื่อนตีกันก็อตก็ไม่สนใจเลยนะครับ ฮีอี้ฮีอี้วะ <laughs> หัวอี้ เฮ้ย พี่แกคือจะฟาร์มเอาโล่เลยเหรอ คือแบบจะเกิดให้ได้นะครับช่วง late game <laughs> คือพี่แกไม่ gank ไม่ fight อะไรเลย เป็นการ save ที่ดีนะครับ แต่เติมหน่อยก็ดีนะ เพราะตอนนี้เกมนำนะครับน่าจะเล่นง่ายนะ มาพยายามระหว่างที่เกมนำนี่แหละ ต้องพยายามทำ kill ทำ fight ทำเลนทำป้อมให้ได้ดีที่สุดเนาะ มันจะเป็นการนำแบบต่อเนื่องนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่คือไม่ค่อยมีโอกาสที่จะมาเอา object นะ ultimate ผมอีกสี่วิจะรีนะครับ เหมือนทีมเราจะเล่นล่างนะ ผมจะรอ ultimate ยัดเข้าตรงพุ่มกลางนะครับ ป้อมป้อมล่างนะครับโป้งอ่ะสปิเกอร์โยกอีกหนึ่งทีแล้วโอ้โหโยกโคตรสวย แต่ไม่มีคนตามครับ ลูน่าช้าไปนิดนึง เมื่อกี้คือทุ่มอย่างสวย damage ไม่พอปิดทั้งทีม โอ้โห ถ้าเมื่อกี้มันไม่ติดว่ามีไอตัว ไอโลมมันเนี่ย ไม่หิวให้นะเมื่อกี้ผมตบได้นะนะ น่าจะยังจบไม่ได้นะครับทุกคน ฝั่งตรงข้ามเหลือตั้งสี่ตัวน่าจะเคลียร์ wave ได้นะ โอ้ โอเค เราได้ดาบ damage มาแล้ว จะขึ้นกลางได้ปะเนี่ย ได้ปะ ไม่น่าได้เนี่ย ฝั่งตรงข้ามเหลือเยอะเนาะสี่ตัวเลย มา เดี๋ยวเราขี่แท็กเตอร์ไปต่อแล้วกัน เทอร์โบของเรา มีใครจะแว้นไหม มีใครจะซ้อนไหม มันไม่เล่นไฟเลยนะครับ โอเค ขับมา เล่นๆก็พอนะครับ มาเดี๋ยวเรามาช่วยตัวของลูน่าตีตัวของมังกรต่อนะครับ เน้น object เนาะ ก็วิธีเล่นกดหาห้องนะครับ โดยให้ rank มันเฉลี่ยหรือว่า rank ระดับเดียวกัน หรือว่าใกล้ๆกันนะครับผม มันมีวิธีกดก็คือให้เรากดโดยไม่เกิน สามสิบ วิหรือ ห้าสิบ วินะครับทุกคน อันนี้เป็นสูตรเฉพาะ MonEl นะครับ ส่วนคนอื่นผมไม่ทราบนะ บอกเลยว่าสูตรเฉพาะ MonEl นะครับผม เอาไปใช้กันได้นะ เวลาผมเล่นกดไม่เกิน สามสิบ วิหรือประมาณ สี่สิบ วิเนี่ย ถ้าเกินปุ๊บผมจะยกเลิกกดใหม่ ยกเลิกกดใหม่นะครับ มันจะเจอ rank ระดับเดียวกัน แล้วก็มันจะเล่นง่ายนะครับ เป็นการวัดฝีมือวัดเชิงไปเนาะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นยังไงเราไม่ได้สนใจนะครับ เราสนแค่ทีมเรา ชนะก็พอนะ ไอโลม โดนไปอีกหนึ่งครับผม เจ็ดตัว มาฝั่งตรงข้ามเหลือสามนะ น่าจะเอ็นกันได้นะครับผม ปึ๊บ โอ้โห และไอ้หลุงผลักไปก่อนแล้วโดน damage ชุดเดียวครับผม burst ไปหนึ่งดอก ไม่น่าไปทดสอบ damage มาเลย อยู่ๆก็มาปิดคิวตอนจะจบเฉยเลย แต่น่าจะจบได้นะครับ เหมือนเดิม หัวอี้มาช้าเหมือนเดิม โอเค ฝั่งตรงข้ามเหลือไอ้หลุงคนเดียวนะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมไอ้หลุงมันเปลี่ยนชื่อเป็นอาอินนะครับ ชื่อเดิมก็เท่อยู่แล้วนะ เป็นอาอินเฉย ผมจะเรียกมันชื่อเดิมไอ้หลุง น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับการเล่น Sun Ce full damage นะ ก็รีบจบดีครับผมจะได้ปิดคลิป เออ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ Sun Ce full damage ใน rank ร้อยยี่สิบ ดาว คะแนน แอะคะแนน แปดจุดหก เล่นโคตรดีได้ A อย่างว่านะครับผม rank ยิ่งสูงคะแนนยิ่งได้น้อยนะ อันนี้ขนาดเราเล่นดีนะเนี่ย ก็จบที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดาวนะครับถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจผมในการกดไลค์นะครับกดติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวละครแบบไหนนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนใครนั่นเองนะครับผม บ๊ายบาย